สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับก็ เรามาถ่ายกันช่วงเย็นๆมันก็จะมีเสียงรถเยอะหน่อยนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตโคโลคาเซียอายุหนึ่งเดือนครับนะครับเป็นการปลูกแบบเลี้ยงน้ำนะครับปลูกแบบเลี้ยงน้ำซึ่งเป็นโคโลคาเซียที่ Mister M ชอบอีกต้นหนึ่งแบบชอบมากๆนะครับตอนนี้โคโลคาเซียที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย Mister M มีตั้งแม่อยู่ประมาณห้าต้นนะครับห้าต้นแล้วนะครับซึ่ง แยกมาปุ๊บต้นไหนต้นใหญ่ๆก็จะเก็บไว้ตั้งแม่นะครับต้นไหนต้นเล็กๆพอที่จะขายแบบราคาเบาๆได้ก็ จะขายราคาเบาๆให้กับเพื่อนๆไปนะครับเอาละครับก็ต้นนี้นะครับนั่นก็คือโคโลคาเซียมิโดริเซานะครับมิโดริเซานะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยครับหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนมีอะไรเกิดบ้างนะครับนี่นะครับใบนี้นะครับ ยังคงมีอยู่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นใบสุดท้ายนะครับตั้งแต่เราปลูกนะครับแต่นี้เริ่มเป็นใบใหม่ขึ้นมาแล้วก็คือใบนี้เห็นไหมครับใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับใบนี้ก็ โตขึ้นมาอีกหน่อยนึงส่วนนี้คือใบล่าสุดนะครับและที่สำคัญนะครับเขาก็ให้หลอดมาแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับหลอดมาแล้วนะครับเพื่อนๆมาดู มิโดริของเราเห็นไหมครับ ดูลวดลายของเขาสวยงามไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับลายหลักๆเขานะครับ Mister M ว่านะครับลายหลักๆเขาน่าจะเป็นลายสีเขียวอ่อนนะครับเนาะแล้วก็ลายที่เป็นลายแต้มน่าจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับอาจจะพูดสลับสลับกันนะแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของต้นไม้ของ Mister M เลี้ยงเห็นไหม นะครับก้านเขาก็จะแดงนะครับตั้งแต่ ปลายใบเนี่ยนะครับ ลงมาถึงโคนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยกึ่งกลางเลยนะครับกึ่งกลางเลยแต่สุดท้ายก็ถ้าเป็นด้านล่างนะครับจะเป็นด้านล่างแบบนี้นะก็จะเป็นในสีสไตล์ของมิโดรินะครับนั่นก็คือสีเขียวสลับขาวนะครับ สิ่งที่นะครับหลังจากที่เรานะครับปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับซึ่งเราเห็นผลมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการเจริญเติบโตแบบต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่เรา มองแล้วนะครับว่ายังขาดไปนั่นก็คือการโตแบบเต็มที่นะครับเพราะว่านะครับการเลี้ยงแบบน้ำเนี่ยครับ Mister M ก็จะพูดมา สองสาม อี พี แล้วเนาะว่าการเลี้ยงแบบน้ำเนี่ยนะครับต้นไม้จะออกแบบในลักษณะของซูเปอร์โมเดลใช่ไหมครับแบบหุ่นนางงามนะครับขายาวๆเรียวๆสวยๆนะครับ กิ่งก้านนะครับกาบใบเขาก็จะเล็กๆเรียวๆยาวๆนะครับยาวๆแบบนี้นะครับซึ่งเขาไม่ค่อยอวบอ้วนสักเท่าไหร่นะครับเขาก็จะไปอวบตรงที่ตรงตรงข้อเขาหรือตรงบริเวณ ขั้วนะครับหรือตรงเง่าเขาด้านล่างนะครับ ที่เขาอวบอ้วนมันน่าจะเรื่องของการให้ลูกให้ไหลด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เราเลี้ยงไปหนึ่งเดือนนะครับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือการแบบแตกรากนะครับการแตกรากนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนะครับ ดูรากเขานะครับ ต้นนี้หนึ่งเดือนรากเขายังเป็นเป็นรากเส้นเดี่ยวอยู่เห็นไหมครับจะมีรากฝอยออกมานิดๆหน่อยๆนะรากฝอยยังไม่เยอะสักเท่าไหร่จะเป็นรากที่เป็นรากหลักนะในการแทงหาอาหารไปก่อนนะครับเป็นรากหลักแล้วก็จะมีรากฝอยแตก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 ตามรากหลักใช่ไหมครับตอนนี้เขากำลังที่จะแตกรากฝอยนะครับแล้วที่สำคัญเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูไหลเขาสิครับเพื่อนๆตอนนี้ไหลเขานะครับแทงออกมาแล้วที่เห็นนะตอนนี้นะครับห้าไหลนะครับห้าไหลนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตรงนี้เลยครับนี่ห้าไหลนะยาวมากๆนะครับ สไตล์การให้ลูกนะครับการจ่ายลูกการ ขยายพันธุ์นะครับของมิโดรินะครับก็จะเป็นในสไตล์ของการให้ไหลนะครับในลักษณะที่ จะยาวมากก็ไม่ใช่นะยาวพอสมควรนะครับที่ Mister M ลองลองนับดูต้นใหญ่นะครับที่ให้ไหลยาวสุดก็จะมีประมาณสี่ข้อนะครับสี่ข้อนี้ที่เขาให้มานะครับแล้วก็จะบวกอีกหนึ่งนะครับปลายไหลนะครับฉะนั้นแล้วหนึ่งไหลเนี่ยที่ลองนับดูนะครับก็จะได้อยู่ประมาณห้าต้นนะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในในในการปลูกแบบน้ำแบบนี้นะครับเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีต้นชิดแม่นะต้นชิดแม่นะครับซึ่งการปลูกแรกๆเนี่ยต้นแรกๆเนี่ยมันมันจะออกต้นชิดแม่ใช่ไหมครับอันเนี้ยนะครับน่าจะใกล้ที่สุดแล้วนะครับแต่เขี่ยดูแล้วนะครับเขาก็จะเป็นไหลอยู่หนึ่งข้อนะครับแล้วก็ไปเป็นปลายไหลนะครับ การปลูกแบบน้ำเนี่ยไม่ค่อยชิดแม่สักเท่าไหร่นะไม่เหมือนปลูกแบบแห้งนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะ การจ่ายไหลนะครับซึ่งใบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยใบนี้ยังสมบูรณ์อยู่เห็นไหมครับใบนี้ยังสมบูรณ์อยู่แต่การให้ไหลนะครับเขาก็จะแทงทะลุกาบมาเลยนะครับ ถ้าแทงทะลุกาบแบบนี้เนี่ยอันนี้เราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะครับเราไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้นะแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราเจอนั่นก็คือแบบ ต้น แบบต้น เออเลมอนนะครับ เลมอนเนี่ยเขาจะแทงนะครับแทงมาปุ๊บเนี่ยถ้ากาบใบเขาหนาใช่ไหมครับยิ่งต้นใหญ่ใช่ไหมกาบใบเขาหนาเนี่ยนะครับปลายไหลเขาจะแทงออกกาบใบไม่ได้นะครับเขาก็จะแทงตามตามกาบใบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหากับเราเพราะว่าอะไรครับ ปลายไหลเขาอ่ะมันจะออกรากช้ากว่าเดิมนะครับรากช้ากว่าเดิมเพราะว่าเขาเขาต้องการที่จะขยายพันธุ์ให้เร็วที่สุดนะครับในการสังเกตของ Mister M ก็คือปลายไหลเขาจะต้องแช่อยู่ในน้ำหรือแช่ติดกับดินอย่างเงี้ยครับรากเขาจะออกมาไวมากแต่ถ้าเขาเขาชี้ขึ้นบนอากาศเงี้ยนี่รากเขาจะช้ามากๆนะครับฉะนั้นแล้วก็ อย่างที่ ผู้รู้หลายๆคนแนะนำว่าการปลูกโคโลคาเซียควรเก็บนะครับเก็บใบไว้นะครับไม่เกินสี่ใบต่อหนึ่งต้นนะครับถ้า อ่าเริ่มเริ่มเขาเริ่มมีใบที่ห้าขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องตัดใบเก่าสุดออกนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาจะแทงไหลออกมาตลอดแบบต่อเนื่องฉะนั้นแล้วถ้าถ้าเราไม่ไม่ตัดออกเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตอนที่เขาแทงไหลนะครับ การปลูกแบบน้ำนะครับการปลูกแบบน้ำมีข้อดีมากๆนั่นก็คือการ การแยกลูกนะครับการแยกไหลเนี่ยมันจะง่ายกว่าปลูกแบบแห้งนะครับเพราะปลูกแบบแห้งเนี่ยมันรากมันจะยึดเกาะติดเหนียวแน่นมากนะแต่การปลูกแบบน้ำเนี่ยนะครับเราตัดปุ๊บดึงขึ้นมาก็สบายๆเลยนะครับแต่นะครับเขาก็จะมีทรงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ค่อยดูน่าดูสักเท่าไหร่นะมันจะเรียวเกินไปนะแต่ถามว่าความสมบูรณ์ของไม้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตตอนนี้ไม้อัปเดตของเราน่าจะเหลืออีกสัก สองสาม ต้นนะครับแต่มันยังอายุไม่ครบหนึ่งเดือนนะคิวต่อไปก็เป็นอโลห้าน่าจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้านะครับอโลห้าอโลห้าเสร็จก็จะเป็นเลดไอใช่ไหมครับเป็นเลดไอแล้วก็เป็นเลมอนก้านแดงแล้วก็เดี๋ยวเราเอ้ยมันมันมันต้องแซงคิวสิเนาะ สิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้เราจะมีอยู่สอง สองต้นที่เราจะต้องพามาอัปเดตต้นแรกก็คือช้างนะครับไข่ช้างที่เราชำนะตอนนี้แบบให้ผลผลิตเรามาแบบดีมากๆนี่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวติดตามตอนสิ้นเดือนแล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราบอกว่าสิ้นเดือนเจอกันนั่นก็คือ อ่าโคโลคาเซียฟาโลแมสนะครับโอ้โหตอนนี้บอกรับรองบอกว่าสวยมากนะครับแบบออกมานี่แบบประทับใจมากวิธีการ กู้ชีพฟาโลแมสของเราเนี่ยก็ทำให้เห็นผลว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับวิธีการดูแลรักษาเห็นไหมครับ Mister M ทำตอนนี้มันครบนะครับครบสองสัปดาห์แล้ว Mister M ก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำเห็นไหมครับต้องเปลี่ยนน้ำตอนนี้ Mister M ถ่ายน้ำทิ้งออกไปละเดี๋ยวจะเอาน้ำใหม่ลงมาเติมนะครับน้ำใหม่ลงมาเติมแล้วก็ ความความเหม็นความเน่าความเป็นยุงลูกน้ำมันก็จะหายไปเพราะเราเททิ้งตลอดนะครับส่วนในเรื่องของการบำรุงรักษาการให้ปุ๋ยก็เหมือนเดิมนะครับหลักๆของเรานั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ Mister M ค่อนข้างเชื่อว่านะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นด้วยไหมหรือว่าใครเคยใครใช้อยู่เป็นประจำหรือเปล่านะครับ Mister M ว่านะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมาะมากๆกับโคโลคาเซียนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่า เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยครับมันมาจากแหล่งแม่น้ำแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งพวกตระกูลบอนตระกูลโคโลคาเซียเขาอาศัยอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเรายิ่งเอาน้ำพวกนี้นะครับมาเติมให้เขามาจ่ายให้เขานะครับ เขาก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและอย่างที่สองในเรื่องของการดูแลรักษาในเรื่องของสภาพใบนะครับเราก็จะมีไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็มีไอ้พวกยากันเชื้อราบ้างกันแมลงบ้างนะครับแล้วก็ส่วนการบำรุงให้อาหารนะครับเราก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับนั่นก็คือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับปุ๋ยบัวนะครับแล้วก็ ออสโมโคสนะครับที่เราให้อยู่ตลอดเวลานะครับก็ อย่างที่บอกครับเพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้เลยวิธีการแนะนำการให้ปุ๋ย Mister M แล้วบอกบอกบอกไปเยอะละนะครับบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็อัปเดตเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนเนาะเราติดตามกันมานะครับก็อยากจะเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ของเราและวิธีการของเราในการดูแลรักษานะครับแล้วก็พี่ๆสามารถนำไปนะครับ เปลี่ยนแปลงหรือไปปรับปรุงหรือไปปรับใช้ได้เลยนะครับ Mister M ไม่หวงอยู่แล้วและที่สำคัญย้ำกันเลยนะครับว่าทุกอย่างที่ทำนะครับให้เพื่อนๆได้ดูผ่าน YouTube นะครับ Mister M ทำ แบบนั้นกับทุกต้นที่ Mister M เลี้ยงนะครับไม่มีแบบบอกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกักไว้ไม่มีนะครับแต่ก็จะมีเฉพาะในส่วนที่มีเพื่อนๆมาถามอันนี้เราตอบไม่ได้จริงๆนะครับนั่นก็คือ สูตรดินปลูกนะครับอะโลคาเซียนะสูตรดินปลูกอะโลคาเซียเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ Mister M ทำมากับพี่สาวนะครับเราพัฒนาสูตรมาด้วยกันแล้วก็ตอนนี้มันเป็นมันเป็นแนวแนวสูตรของพี่สาวนะครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้ในสูตรนั้นแต่ถ้าใครสนใจก็เห็นติดต่อมาขอซื้อนะครับก็อาจจะเป็นช่วงมีนานู่นนะครับเพื่อนๆครับก็เราก็จะเริ่มจัดจำหน่ายนะครับเพราะว่าในตัวนี้นะครับเราขอเลี้ยงต้นไม้ของเราให้ถึงเดือนถึงเดือนอ่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ก่อนอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับมันจะเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่รอนะครับอัปเดตนะครับต้นแม่ช้างนะครับมีคนถามมีแต่คนถามว่าอ่ามันทิ้งใบไหมนะครับมันเฉามันอะไรนะครับตอบได้เลยครับว่าที่ Mister M รื้อนะครับไม่มีทิ้งใบสักใบเลยนะครับแล้วก็ใบเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆไม่มีการชะงักเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับได้ไปบ้านพี่สาวเราก็จะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าหูช้างด่างเหลืองที่เราลื้อไข่แยกหน่อเขาเนี่ยแล้วไม่มีทิ้งใบเลยเนี่ยนะครับตอนนี้สภาพเขาเป็นยังไงแล้วก็ต้นเขาโตขนาดไหนแล้วเขาจ่ายลูกมาเยอะหรือยังนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแนะนำวิธีนี้ครับการเลี้ยงแบบน้ำให้กับเพื่อนๆใครที่มีพื้นที่จำกัดแล้วก็สามารถเลี้ยงแบบอยากได้ลูกแบบเร็วๆนะครับแนะนำแบบนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตโคโลคาเซียมิโดริ sour นะครับไม้ที่มีความสวยในราคาที่แบบถูกๆณตอนนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ